เริ่มเลย
เฮ้ยเราเจอสิ่งอะไรที่เราอุตส่าห์ขุดมานานแล้ว นี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรดินแดงๆวะ
แล้วเราก็เจอสิ่งอะไรที่มันแข็งมากที่สุด
ไอ้เก้า มีดินมีดินแดงๆด้วย
เออว่ะ
ดูนี่มาดูซูมตรงนี้
ชึบนะ
เนี่ยดินแดงๆเห็นไหมที่ขุดอยู่มันคือดินเลยวะ
เออ
นารถยังไงล่ะ
มั่วปูนวะเนาะ
มัว ไม่เอาก็เป็นปูแดงแดงก็ได้นะ
เลย ทำไมมันแข็งอย่างนี้วะเนี่ย
ปูนแดง
โอ้ยแต่เราต้องขุดอันนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะ
เออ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 
เป็นแร่ธาตุนะ ทำมาจากปูนแฮะ
เนี่ยขอดูคนขุดหน้าคนขุดหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อว่าตะวันนะครับ
ไหนเอาใหม่
โอเคครับผมชื่อว่าตะวันนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับผมชื่อว่าคันดาครับส่วนใหญ่เขาเรียกว่าคันดา
ชื่อว่าคันดาครับคงไม่ต้องแปลกันนะครับ
คุณชื่อเลยครับหันหน้ามาหน่อย
ผมชื่อ
หันหน้ามาใส่กล้องดิ
ผมชื่อคนศึกษาประดับเข้าเขียนนะครับ
ผมชื่อนัก ฮีโร่นะครับอ๋อ แล้วคุณชื่ออะไร
คนนัทฮีโร่ครับ
ผมชื่อตะวันนะ
อะไร หันหน้ามาดิ
ว่า ผมว่าเราต้องถ่ายอันนี้ด้วยนะครับ
ใช่เอาคลิปดี หวังว่า
จูเดชิตอีอาล่ะ
เอาเถอะแม่ชิ้นมันใหญ่นะ
ตีเด็ก
โถคนนี้อย่างกับหมาน่ะ
ใครอ่ะ
คนนี้ไง เนี่ยขุดอย่างกับหมาเนี่ย
เออ
แล้วดูบรรยากาศข้างบน โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อว่าคันดาแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่เรียกว่าคันดาคงไม่ต้องแปลกันนะครับ
อะไรอ่ะ
สุดยอดผมชื่อว่าคันดะนะครับคนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าคันดา
คุณครับอะไรอะครับ
ไม่ต้องแปลกันแล้ว
อะไรอะ
เฮ้ยเจ้าไอ้คอปเตอร์มันเจออะไรสักอย่างแล้ว ว้าว
ว้าว
และธาตุที่ใหญ่ที่สุด ใน
โล
ว้าว
เสร็จแล้วครับจบวิดีโอแค่นี้ครับ
โอเคครับติด
อย่าลืมกดสับสับตะไคร้
ครับแล้วติดตามคลิปใหม่ของพวกเราด้วยเดี๋ยวเราจะถ่าย
นะครับ
ได้นะครับ
ทำคลิปใหม่กันครับ
ครับ
โอเคครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยังไม่จบครับต้องมีการ
โอเคอ่ะ
ใครขุดได้น้อยที่สุด
อะไร
หันหน้ามาหันมา
โอเค ผมมาเพิ่งขุดเออเออเออแม่ง
อุ้ย
เอาละครับบ๊ายบายครับอย่าลืม
ปีปี
กด subscribe กันด้วยนะ subscribe หรือว่า subscribe หรือว่า subscribe
เอ่อหน้าบ้านเรามีสตับ
จบแค่นี้ครับ